ฉันยังไม่ได้แบบวิดีโออะไรเลยวันเนี้ยยังไม่ได้ขอเงินอะไรเขาเลย เนี่ยมันเป็นการที่ว่าเราอะบางทีเราไม่ได้จำเป็นต้องขอเข้าใจไหมคะแล้วเวลาผู้หญิงคนอื่นเนี่ยเขามาอิจฉาคุณเนี่ยคุณอย่าไปคิดเยอะว่า เขาอิจฉาเขาว่าหนูขอเงินผู้ชายไม่หาทำมาหาแดกคือทุกคนทำมาหาแดกหมดทุกคนมีอาชีพหมดอีดอกขายลูกชิ้นทุกคนขายลูกชิ้น ทุกคนเป็นนายห้างนายแบงค์ไปทำงานธนาคารไปทำงานอบต.อีดอกทุกคนมีงานมีการทำหมดแต่ว่าการที่เราได้เงินเพิ่มเติมจากผู้ชายมันเป็นสินทรัพย์แห่งความพิศวาส เฮ้ยพูดตรงๆเลยเว้ยเวลาผู้ชายโอนเงินให้นี่จิมีแฉะเบ้อ มือบ่ได้ท่าสปาแตกเอา บ่ได้ยศสปาแตกลงไปจิมีช้ำเบิดมือกูกับเบิดคำสิเว้าคือกันนะเพราะว่าอารมณ์มันดีผู้ชายให้เงินเข้าแล้วเฮารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีคุณค่า สมัยก่อนเนี่ยฉันถูบ้านฉันล้างถ้วยฉันให้กับข้าวให้ผัวกินผัวคนไทยฉันน่ะมันโคกซับฉันมันบ่เคยจริงๆเฮ็ดอีหยังให้ฉันตื่นตันใจเลยฉันรู้สึกบ่มีค่าฉันรู้สึกด้อยค่า ฉันรู้สึกแบบบ่มี value ในสายตาผู้ชายฉันรู้สึกแบบฉัน not beautiful เนี่ย what happened น่ะ darling what happened น่ะ อะ มาวันนี้อะ มาออนไลน์อยู่กับแฟนคลับเฉยๆฝรั่งโอนเงินมาอีกอย่างเงี้ย เฮ้ยเนี่ยจกเข้าไปได้จีมีฉันเนี่ยเอาตรงๆเลยเนี่ยอะเนี่ยเงินเขาเนี่ยอะเนี่ยแฉะอีดอก จีมีแฉะอะ บ่ต้องเบิ่งพ่อนน่ะเธอ อันนี้ฉันเข้าเรื่องแล้ว ฉันกำลังจะบอกว่าอย่าไปคิดหนักว่าเวลาฉันสอนหรือเข้าคอร์สฉันเธอจะอายคน ว่าเธอเนี่ยขอเงินผู้ชายเธอไม่ต้องไปอาย เพราะว่าโทรศัพท์มันอยู่โทรศัพท์ในมือถือเราโอนก็เป็นเรื่องเรากับเขา โอนกันเข้าใจไหมเขาโอนเงินมาให้เรา ทำไมเราจะต้องไปคิดว่าคนนู้นคนนี้จะตาหน้าเราเงินอยู่ในบัญชีเราอีดอก ก็เลยทำให้ฉันเนี่ยเปลี่ยนความคิด และหลายคนบอกว่าฉันเนี่ยมีงานมีการทำยังไงนะไปขายตัวไปเป็นกะหรี่อะไรหรือเปล่าจริงๆนะฉันน่ะเชียร์พวกน้องนางพวกกะหรี่พวกดอกทองอะไรทั้งหมดฉันเชียร์เขาตลอดเลยประหนึ่งว่าฉันเนี่ย welcome เขาประหนึ่งว่าฉันเนี่ยทำงานเหมือนกันแต่เอาตรงๆที่สิ่งที่มันค้ำคอฉันอยู่ที่ฉันทำไม่ได้แบบนี้เพราะว่าฉันเป็นนักเรียนทุนฉันได้ทุนหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอไปเรียนที่เมืองนอกและตอนอยู่เมืองนอกเธอเข้าใจไหมเวลาเราอยู่เมืองนอกฉันเป็นนักเรียนเข้าใจไหมอีดอกมันมีรัฐบาลมันมีพวก ผู้ใหญ่ให้การดูแลเรา พวกเอมบ s ซีอย่างเงี้ยคือเราเป็นนักเรียนทุน เราจะไปแหกหีขายอยู่กลางสี่แยกอัมสเตอร์ดัมมันก็ไม่ได้อีดอก แต่ฉันจะบอกให้ถ้าใครมีโอกาสทำทำเลยนะฉันเชียร์ทุกคนที่แบบโชว์แต่อยู่กลางสี่แยกอโศกอีดอกเอ้ยเก่งมากเลยมึงทำเก่งมึงเต้นที่ซอยคาวบอยนี่มึงโคตรเจ๋งเลยนะอย่าว่าอย่างนี้ว่าอย่างนี้เลยนะฉันมีแฟนเนี่ยฉันยังซื้อแฟนซื้อสาวอะ มาให้แฟนฉันซี่ที่บ้านใน เอาไงอีกกระเทยฉันก็ซื้อมาให้แฟนฉันซี่นะเลี้ยงดูกระเทยอยู่ได้เป็นครึ่งปี นะถ้ามันไม่มาขโมยเงินผัวฉันซะก่อนอีดอกกล้องจับได้มึงมาขโมยเงินผัวกูบอกว่าอยู่ดีๆกูเลี้ยงดีจะตายมันขโมยไปแล้วนั่งหนาก็ไม่รู้เพราะว่านางมีผัวเป็น ผัวน้อยอ่ะประเทศอะไรก็ไม่รู้โปแลนด์มั้ง มันก็มาขโมยมันไม่พออยู่พอกินได้กูให้ก็ให้ก็เยอะแล้วมันไปเล่นยาเล่นอะไรของมันก็คือก็เลยเลิกล้ม เออ ที่เนี้ยที่ฉันเนี่ยไม่ได้ขายเพราะว่ามันเนี่ยสบายอยู่แล้วเรามีทุนเดิมคือฉันโชคดีที่ได้ทุนไปเรียนเมืองนอกเข้าใจไหม แม่รักเรียนทุนด้วยก็คือหลังๆคนถามฉันก็เลยเอาเกียรติบัตรเอารูปโรงเรียนในมหาลัยอะไรมาลงเพราะว่าไม่งั้นก็จะถามอะไรยังไงมันดูแล้วบางทีนึงก็ด่ากูเหลือเกินนะด่าอีดอกทองด่าลูกอีกะลีอะไรเงี้ยแช่งให้เราตาย มันไม่ได้ฉันเกิดมาฉันไม่เคยแช่งใครขนาดนั้นเลยมันไม่ดีอย่าไปแช่งคนนะ ถึงใครจะเป็นหรือไม่เป็นนะฉันไม่เคยว่าเขาเลยมีแต่สนับสนุนนะบอกโอ้ย มาเฮ็ดได้แท้หนูเต้นนะรูดเสานะเต้นจังไดมาสอนเด้ว่ะ ฉันก็ลงคอร์สเต้นรูดเสาเพื่อที่จะรูดเสาให้ผัวเบิ่งกูก็ไปลงคอร์สนำเขาแต่ว่าโควิดเขาก่อนก็เลยบ่ได้ไปเรียนเขาสอนอยู่สุขุมวิทนั่นอยากไปเรียนคือจังหยังนี่พวกกะลีนี่ยกมือให้เลย คือเขาเก่งนะเขามีความสามารถมากๆเลยฉันก็เลยฮักเขาฮักแต่ใดเท่าใดมาอยู่อัมสเตอร์ดัมนี่ฉันย่างวันว่างๆฉันเฮ็ดหยังฉันไปเบิ่งกะลียืนโชว์ตู้ ยืนอยู่ตู้ว่าผู้ใดสิขายออกฉันก็ซ่อมเบิ่งว่าไผสีกันโดนบ่ รอบนี้อะ คนตุรกีเข้าไปในห้องนั่งอันนี้อะ โดนปานใดแล้วเขาก็ไปนั่ง